เขาไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครนอกจากคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ใครที่ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น จะเริ่มต้นกับคุณแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น เขาคือใครแล้วก็เพราะอะไรนะคะ คนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุไฟ คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังขี้หึงขี้หวงมากๆ ไม่ยอมใครรักคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ไม่ยอมให้คุณมองใคร ไม่ยอมให้คุณปันใจให้ใครแน่นอน เขาเลือกคุณแล้ว นอกจากเขาจะมีเพียงแค่คุณเพียงคนเดียว คุณก็ต้องมีเขาเพียงคนเดียว เขามั่นอกมั่นใจแล้ว เขาตัดสินใจเลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงก็ตาม คนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ ไม่เห็นด้วยก็ตาม หากว่าเขาตัดสินใจเลือกแล้ว เขาจะยืนยัน เขาจะมั่นคง เขาจะรักแค่เพียงคุณนั่นเองนะคะ ไม่ไปเริ่มใหม่กับใคร จะอยู่กับคุณ จะสู้ไปกับคุณในทุกสถานการณ์นะคะ